สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ สุดช็อกเลยล่ะค่ะ ดาราสาวคนดังตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง มีรายงานมาว่านักแสดงสาวพัคโซดัม ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิดพาพิลลารี ซึ่งเธอก็ได้รับการผ่าตัดตามคำแนะนำของแพทย์แล้วเรียบร้อย โดยทางต้นสังกัดก็ได้ออกแถลงการณ์แจ้งถึงสถานะสุขภาพของนักแสดงสาวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ต้นสังกัดของพัคโซดัมได้ออกแถลงการณ์ถึงการตรวจพบอาการป่วยของนักแสดงสาวพัคโซดัม ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์ชนิดพาพิลลารี ระหว่างเข้ารับการตรวจสุขภาพทั่วไป และเธอก็ได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามความเห็นของแพทย์ เนื่องจากผลงานภาพยนตร์ที่รอคอยอย่างยาวนาน อย่างเรื่อง Special Cargo กำลังจะออกฉายนักแสดงสาวพัคโซดัม ก็รู้สึกเสียใจที่เธอไม่สามารถอยู่กับแฟนๆที่คอยสนับสนุนและรอคอย รอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ โดยเธอไม่สามารถเข้าร่วมในการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Special Cargo ได้ แต่เธอก็ได้ส่งแรงสนับสนุนสำหรับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ ทางต้นสังกัดยังได้กล่าวว่า เราอยากจะขอบคุณสำหรับนักแสดงทุกท่าน รวมไปถึงทีมงานภาพยนตร์เรื่อง Special Cargo รวมไปถึงทุกคนที่สนับสนุนผลงานภาพยนตร์เรื่อง Special Cargo และนักแสดงสาวพัคโซดัม และพัคโซดัมจะโฟกัสการรักษาตัว เพื่อที่ให้เธอจะสามารถกลับมาทักทายแฟนๆ ด้วยสุขภาพที่ดีในอนาคต และทางต้นสังกัดก็จะทำอย่างเต็มที่ เพื่อให้นักแสดงสาวฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน สำหรับผลงานชิ้นใหม่ของพัคโซดัมภาพยนตร์เรื่อง Special Cargo นั้น มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบสอง มกราคมปีหน้า และสำหรับมะเร็งไทรอยด์ชนิดพาพิลลารี เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ชนิดที่พบได้บ่อยและมีความรุนแรงน้อยที่สุด เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกวัย แต่มักจะเกิดขึ้นกับหญิงวัยเจริญพันธุ์ หรือผู้ที่มีอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี ทางเราขอให้นักแสดงสาวพัคโซดัมหายไวๆ และขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ